ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำปืนที่ดีมากๆอีกกระบอกหนึ่งนะครับสำหรับการไต่ rank ลง rank นะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับปืน AK117 นั่นเองนะครับผม ก็มาดูในส่วนของของแต่งกันบ้างนะครับสำหรับในปืน AK117 นะครับวันนี้ผมก็มีทั้งหมด3เซตนะครับ3ระยะนะครับในการยิงนะครับ มาดูของแต่งในส่วนของแต่งในส่วนของเซตแรกกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ เซตแรกก็เป็น เซตมาตรฐานเลยนะครับสำหรับคนเล่นเยอะมากๆนะครับสำหรับปากกระบอกก็บวก25ระยะ damage นะครับ แล้วก็พานท้ายนะครับก็เป็นอันนี้นะครับ-12 ตัวกระตุกแรงดีดแนวนอนแล้วความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับสำหรับพานท้ายนะครับ คือลบตัวกระตุกนะครับแล้วก็แรงดีดแนวนอนไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ในส่วนของเลเซอร์นะครับก็จะเป็น-8เวลาเล็งยิงความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเซตนี้ก็เน้นความแม่นยำที่สูงมากๆนะครับในการยิงนะครับ เพราะว่าเพื่อเพิ่มการยิงที่คมนะครับในการยิง เป็นเซตมาตรฐานของเซตแรกของเราในวันนี้นะครับ ส่วนใครอยากดูเซตไหนก็ข้ามไปดูกันได้นะครับ เซตนี้ก็เป็น magazine ก็เป็นบวก10 magazine นะครับผมสำหรับความจุของ magazine นะครับ ก็อันต่อไปก็เป็น grip หลังนะครับเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับสำหรับในเซตนี้ก็ใส่เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้คือ เซตมาตรฐานของเรานะครับผม ส่วนของแรงดีดนะครับของเซตนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับดูถ้าไม่คุมก็จะดีดหน่อยนะครับแต่ว่า ปืนนี้ค่อนข้างคุมง่ายนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู damage ต่างๆของเซตแรกกันก่อนครับ ในส่วนของ damage ระยะใกล้นะครับก็จะอยู่ที่30นะครับระยะใกล้แบบประชิดนะครับ30ถ้าถัดออกไปนิดนึงจะเหลือ27ถึง25นะครับสำหรับระยะนี้ในการยิงหัวก็อยู่ที่32นะครับผม ในการยิงหัวแล้วก็ถัดออกมาหน่อยนะครับในระยะนี้ก็จะเหลือ23 25นะครับ ยิงหัวก็เหลือที่31นะครับผมสำหรับในเซตนี้ ระยะนี้ก็นี่เลยยิงหัวในการควบคุมในการยิงนะครับซึ่งง่ายมากนะครับสำหรับในเซตนี้แล้วก็มีความยิงที่แม่นมากๆนะครับ ยิงระยะไกลก็จะอยู่ที่22นะครับ ระยะไกลมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือระยะไกลสุดแล้วนะครับการยิงของแต่ละด่านนะครับยิงหัวจะเหลือที่24นะครับ24เน้นๆนะครับยิงหัวก็ยังแรงอยู่นะครับ ในการยิงระยะไกลก็คือควบคุมไม่ยากนะครับปืนนี้เป็นปืนที่ เขาเจอในการไต่แรงบ่อยมากๆนะครับประมาณนี้นะครับ การยิงก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับในเซตนี้ เดี๋ยวก็ไปดูในการเล่นจริงกันบ้างครับ สำหรับการยิงของแต่งต่างๆในเซตนี้นะครับสำหรับปากกระบอกนะครับที่เราใส่มานะครับก็คือเพิ่มระยะ damage 25นะครับทำให้ damage ในการยิงระยะกลางนะครับ ไม่ตกนะครับใน damage ของเรานะครับทำให้ ยังแรงแล้วก็ยังยิงคมนะครับในการยิงนะครับ อันที่2ก็คือที่เราใส่มานะครับตัวกระตุกนะครับในการโดนปะทะระยะไกลนะครับเราจะไม่โดน การกระตุกที่มากนะเวลาโดนยิงสวนมานะครับทำให้เรายิงง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ความแม่นยำของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในการยิงทำให้ยิง ลูกกระสุนตรงขึ้นเยอะนะครับ เลเซอร์ก็เพิ่มความแม่นยำนะครับทำให้การยิงที่คมขึ้นกว่าเดิมนะครับที่เราใส่มานะครับแต่ละอันก็คือ ของที่ เหมาะสมดุลแล้วนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับ ในการยิงนะครับ การขึ้น scope อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ magazine เราก็เพิ่มมา10นะครับส่วนใครที่ยังคิดว่ามันไม่เยอะพอก็เพิ่มเป็น18เลยก็ได้นะครับ สำหรับใครสำหรับแม็กนะครับ แม็กจะใส่10หรือ เพิ่มมามากกว่านี้ก็ได้ครับ ทั้ง2อย่างเลยนะครับในการใช้นะครับ ในส่วนของกิบหลังของเราก็เป็น เพิ่มความแม่นยำนะครับเพื่อการยิงไกลที่ระยะกลางที่ลูกกระสุนจะไปตรง มากๆนะครับในการยิงนะครับทำให้เรา ควบคุมปืนในการยิง ลูกกระสุนเราจะค่อนข้างที่จะคมนะครับในการยิงลูกกระสุนจะตรงเป๊ะๆนะครับสำหรับการยิง เกือบจะ 100% นะครับในการยิงระยะกลางและระยะไกลนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับของแต่งในคร่าวๆที่ใส่มานะครับ ก็ดูได้นะครับการยิงนะครับ ปืนก็ควบคุมไม่ได้ยากนะครับการยิงก็ง่ายนะครับ สำหรับในเซตแรกของเรานะครับสายสมดุลนะครับยิงเน้นยิง ใกล้กลางนะครับพอได้นะครับสำหรับเซตนี้ แน่นอนนะครับเซตนี้คือ โคตรดีนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับในเซตนี้ คือยิง คมนะครับสำหรับเซตนี้แม่นมากๆนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ โหดโหดจัดๆเลยนะครับสำหรับ การเล่นนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันในเซตต่อไปเลยนะครับสำหรับเซต การยิงที่ไวขึ้นนะครับไปเจอกันในเซตต่อไปเลย ในเซตที่2นะครับก็จะเป็นการเซต การยิงไวขึ้นนะครับสำหรับการยิงที่รวดเร็วนะครับ ลำกล้องปืนก็เป็น-10เวลายิงความเร็วเคลื่อนที่แล้วความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับเวลา ไปยืนบวกกันเราจะได้เดิน ที่เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าจะเสียแรงดีดแนวตั้งนะครับ แล้วก็ คลิปหลังก็เป็นความเร็วเคลื่อนที่อีกนะครับแล้วก็-8เวลาเล็งยิงนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะเน้นยิงไวขึ้นนะครับนี่ก็เป็น-8เวลายิงแล้วความเร็ว ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับโอเคนะครับสำหรับเลเซอร์นะครับ ต่อไปก็เป็น magazine นะครับก็บวก10ไปเลยนะครับหรือว่าใครที่ ไม่พอนะครับก็บวก18ไปได้นะครับสำหรับ magazine นะครับอันนี้ แล้วก็ ทิปหลังก็เป็นแรงทิปหลังก็เป็นแรงดีดแนวตั้งนะครับ-13นะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับถ้าใครแบบ อยากให้เร็วขึ้นก็เป็นอันนี้ไปเลยครับเราจะได้ความ delay ว่าวิ่งยิงมาด้วยนะครับ สำหรับในเซตนี้นะครับผมจะใส่เป็นแรงดีดแนวตั้งนะครับแรงดีดก็ แน่นอนอยู่แล้วครับก็ค่อนข้างดีดนะครับแต่ว่าเราเอาไว้ยิงระยะใกล้นะครับเดี๋ยวก็ไปดูในการเล่นกันเลยครับ ในการเล่นนะครับการยิงที่ไวขึ้นนะครับเราก็สามารถ การเดินที่เร็วนะครับในการยิงนะครับสามารถเดินหลบได้ไวนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับการยิงก็ควบคุมอะไรก็ง่ายนะครับ ในการยิงระยะใกล้นะครับเพราะเรายังคงไว้ถึงความนิ่งนิดหน่อยนะครับ นะครับสำหรับ ของแต่งต่างๆนะครับก็เป็น พานท้ายนะครับ การยิงนะครับการบุกทะลวงอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับ พวก สายแบบ ชอบวิ่งปะทะนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ บุกไปเลยครับขึ้นสโคปไวนะครับสำหรับเซตนี้ก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับปืนนี้ในการยิงระยะใกล้นะครับ magazine ก็แล้วแต่นะครับจะใส่เท่าไหร่นะครับก็ว่าไปนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับ ใส่ยิ่งเยอะก็ได้ครับแต่ว่าจะ reload ช้าหน่อยนะครับ การบวกก็ประมาณนี้นะครับในการยิงไวนะครับ ในด่านนี้ก็นุกเกียร์นุกเท้านะครับก็เป็นด่านที่ ยิงมันอยู่แล้วนะครับสำหรับปืนนี้นะครับระยะคือไม่ได้ไกลมากนะครับ สามารถยิงได้สบายเลยนะครับสำหรับในด่านนี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับในการเล่นนะครับก็ ลองแต่งแล้วก็เอาไปลองทดสอบดูได้นะครับในการเล่นนะครับว่า เล่นได้หรือเปล่า สำหรับผมคือ ก็ยิงมันอยู่นะครับสำหรับปืนนี้นะครับในการขึ้นสโคปไวแล้วก็บุกไวนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ถือว่าขึ้นสโคปไวเหมือนกันนะครับแล้วก็ความแม่นยำก็คือ ใช้ได้เลยนะครับแม่นมากๆ นะครับที่เขาชอบเอาไปเล่นกันในแรงค์นะครับคือโหดสุดๆเลยนะครับแล้วก็ไปดูกันในเซตสุดท้ายนะครับในเซตที่3นะครับ นี่สำหรับเซตที่3นะครับระยะไกลบวกควบคุมนะครับ แล้วก็มาดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ปากกระบอกนะครับก็เป็น แรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนนะครับเพื่อเพิ่มความนิ่งของปืนขึ้นไปนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนนะครับก็เป็น35ระยะ damage นะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็แรงดีดแนวนอนแล้วก็-15แรงดีดแนวตั้งนะครับ อย่าเสียเวลาเล็งยิงไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ไปหักกับเลเซอร์นิดหน่อยนะครับลบ8เวลาเล็งยิงแล้วความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ นี่คือสำคัญมากนะครับในการเล่น magazine ก็ จะเป็น 18 ก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็น 10 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะใส่แค่ 10 เองนะครับ แล้วก็แรงดีดแนวตั้งนะครับสำหรับคลิปหลังนะครับ หรือว่าจะเป็น-5ก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่ถ้าใส่แรงดีดแนวตั้งนี่มันจะควบคุมง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับแรงดีดนะครับเห็นไหมครับ จะขึ้นช้าขึ้นนะครับ เวลาดีดขึ้นนะครับ นัดแรกๆก็จะคมนะครับไปดูในการเล่นนะครับ ของการเล่นนะครับปากกระบอกอันนี้ก็คือ สำคัญมากๆนะครับ เพื่อลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็แรงดีดแนวนอนเวลายิงมันจะ สายน้อยลงนะครับ ในการยิงนะครับ ทำให้เราควบคุมได้ง่ายนะครับ ไม่เสียเวลาดึงมากนะครับ แล้วก็ลำกล้องตัวนี้ปากกระบอกตัวนี้ก็คือ ระยะ damage ที่ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ ความแม่นยำแล้วก็แรงดีดแนวตั้งที่เยอะมากๆนะครับลบไป 15 นะครับ คือโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ เลเซอร์อันนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วครับลบหักเวลาเล็งยิงออกไปนะครับ เพื่อให้ไม่เล็งช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ความแม่นยำที่สูงนะครับ ในการยิงระยะไกลที่คมขึ้นนะครับ magazine ก็แล้วแต่นะครับ10หรือ18ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าใส่เยอะมันก็จะเสียเวลา reload นะครับทำให้ผมไม่ค่อยใส่นะครับ จะใส่แค่10นะครับ ในส่วนของคลิปหลังนี้ก็คือ อันนี้คือก็สำคัญนะครับว่าแรงดีดแนวตั้งคือ นี่นะครับ เวลาเราควบคุมมันจะทำให้เราควบคุมได้ง่ายนะครับ ถ้าเราใส่พวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในนั้นก็ได้ครับ ถ้าไม่ใส่คลิปหลังนะครับ ก็เป็น ใต้ลำกล้องนะครับ ที่ถือนะครับนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเสียเวลาเล็งยิงนะครับผมก็เลยไม่ค่อยใส่นะครับ จะใส่เป็นคลิปหลังแทนนะครับ ที่ได้มันน้อยกว่า แต่ว่า ไม่ได้แรงดีดแนวนอนนะถ้าเป็นอนุจะมีเพิ่มแรงดีดแนวนอนเพิ่มขึ้นมาอีก จะทำให้นิ่งกว่านี้นะครับ แต่ว่าขึ้น scope ก็จะช้าขึ้นนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือ สำหรับผมก็คือยังขึ้น scope ไว้นะครับ แล้วก็ยิงคมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ในเซตที่3นะครับผมก็ลองเอาไปแต่งดูได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มารีวิวจัดเต็มนะครับ3เซตนะครับใครสนใจเซตไหนก็เอาลองเอาไปเล่นดูได้นะครับผม ประมาณนี้ครับแล้วก็ ในคลิปข้างหน้าก็เดี๋ยวจะมารีวิวปืนอะไรเดี๋ยวก็ ดีๆเดี๋ยวก็จะมาบอกกันใหม่นะครับผม ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for.